สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับใครที่ขอในเรื่องของการกัวซานะคะ วิธีการกัวซาลำคอกันเข้ามาเนาะวันนี้นะคะส้มก็จะมาแชร์เทคนิคการกัวซานะคะ บริเวณลำคอ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงในเรื่องของ ประโยชน์ของการกัวซาบริเวณลำคอกันก่อนเนาะจริงๆเนี่ยหลายๆคนนะอยากได้ในเรื่องของการกระชับใช่ไหมคะการกัวซาเนี่ยศาสตร์หรือศาสตร์กัวซาเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการกระชับลำคอได้นะคะเดี๋ยวส้มจะมาแชร์เทคนิคให้แต่ที่สำคัญของเขาเลยนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องคอบวมนะคะซึ่งการบวมของบริเวณลำคอหรือใบหน้าเนี่ยหรือตัวของเรานะคะก็มาจากการที่ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยคือโฟลว์ได้ไม่ดีแล้วก็ในเรื่องของการสะสมของพิษหรือว่าของเสียนั่นเองนะคะอ่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องคอบวมนะมันก็จะช่วยได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามากัวซากันเลยนะคะวิธีการนะคะ อย่าปล่อยให้ที่คอเนี่ยมี มันแห้งเด็ดขาดอย่าปล่อยให้คอเนี่ยแห้งนะคะหรืออยู่ดีๆเราหยิบแผ่นกัวซาแล้วก็มาขูดเลยนะคะใครคอบวมนะบอกเลยว่าต้องทำนะคะอ่ะ โอเคนะคะ เราก็ ลงเลยน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะเพราะว่าตรงคอเนี่ยจะไม่ค่อยแบบแพ้เท่าไหร่น้ำมันมะพร้าวแล้วก็พวกน้ำมันต่างๆใช้ได้เลยเนาะแต่หน้าเนี่ยอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรามัดระวังเรื่องการใช้น้ำมันนะคะ ทาไปเลยนะคะให้ชุ่มๆนิดนึงเนาะ โอเคนะคะอ่ะเราจับแผ่นกัวซาแบบนี้นะคะการกัวซาที่ลำคอเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะเราจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ2ฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะท่าแรกนะคะเราก็จะขูดลงก่อนนะคะขูดลงมาขูดลงมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการขูดขึ้นไปนะคะการขูดลงคือการไล่เคลียร์ของเสียสะสมนะคะอ่ะโอเค ตั้งแต่ตรงนี้นะคะตั้งแต่ตรงกรอบหน้าของเรานะคะไล่ลงมาเลยเอียงหินเล็กน้อยนะคะมาอยู่ตรงข้างนี้ก่อนข้างๆตรงนี้นะคะใครที่บวมบ่อยๆเนาะก็ใช้วิธีการกัวซาเบาๆก็ได้ในทุกวันทำได้นะคะเบาๆนะคะเบาๆจะทำให้ตรงนี้ลดบวมลงแล้วก็จะทำให้เลือดเนี่ยไหลโฟลว์ได้ดีนะคะ คือคอเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของซาขึ้นนะคะบางคนเพราะว่า พิษสะสมมันค่อนข้างจะเยอะเนาะ มากกว่าหน้านะผมว่า ก็มันจะเป็นนะคะช่วงเนี้ยแต่บอกเลยว่าการกัวซาแบบนี้มันทำให้เรานอนหลับสบายมากนะคะ ไล่ลงไปแบบนี้นะคะ เอียงให้เห็นแบบนี้ ค่อยๆเบาๆนะคะ สัก10 ครั้ง โอเค นี่ให้ทุกคนดูนะมันแดงๆเลยเห็นไหมคะอ่ะแต่คือไม่ได้กดน้ำหนักมือแรงด้วยนะ เราก็มาทำอีกข้างหนึ่ง นะคะโอเคนะคะต่อมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราขยับเข้ามานิดนึงนะคะเงยหน้านะคะแล้วก็ขูดลงเวลาขูดนะคะให้ระมัดระวังนะคะบริเวณคอนะเราจะขูดได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแต่ตรงกลางตรงนี้เห็นไหมคะตรงกลางทำมือแบบนี้ขนาดประมาณเนี่ยตรงเนี้ยคุณจะจับคุณจะเจอตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนกระดูกตรงเนี้ยค่ะเนี่ยตั้งแต่เหนียงตรงเนี้ยลงมาตรงนี้นะคะตรงเนี้ยตรงคอเลยเหนียงตรงนี้เดี๋ยวเราไปกัวซาได้นะเนี่ยตรงคอตรงนี้นะคะไล่ลงมาตรงนี้นะห้ามไปยุ่งกับเขาเนี่ยที่แข็งๆตรงเนี้ยห้ามไปยุ่งเลยนะคะห้ามไปยุ่งกับเขานะคะขูดผ่านเบาๆมากได้แต่ว่าห้ามไปขูดแรงๆเด็ดขาดนะคะอันตรายนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราขยับมาตรงนี้แต่ตรงนี้เราขูดได้นี่ตรงนี้เราขูดได้นะคะไล่ลงมาค่ะ จริงๆมันก็ช่วยในเรื่องของการลดคอบวมแล้วก็ลดทำให้เรื่องของน้ำเหลืองด้วยนะคะทุกคน ดังกึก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  อ่ะอีกครั้งหนึ่ง10 ครั้งนะคะ โอ้ อันนี้ไม่เคยทำเลยนะทำน้อยมากเพราะว่าปกติจะกลัวแถวๆนี้มันก็จะเริ่มแดงเห็นไหมแต่เป็นปกตินะของส้มจะเป็นปกตินะคะถ้าคุณลงน้ำหนักมือแรงมันก็จะเป็นซาหน่อยแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะแบบ นั่นๆนะปล่อยไว้เดี๋ยวเขาหายเองก็จะดี โอเคนะคะ10 ครั้งนะคะต่อมาถือแบบนี้นะคะถือแบบนี้ วางเลยมันจะเต็มตรงคางเราพอดีเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็ลากนับ1 2กวาดให้หมดเลยเบาๆค่ะ3 4 5 6เบาๆนะ7 8 9และ10ค่ะทุกคนต่อมาจากขวามาซ้าย10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10นะคะโอเคเมื่อกี้เราลูดลงแล้วนะคะลูดลงแล้วคือการกัวซาคอเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะแต่ทำให้ถูกวิธีก็แค่นั้นพอนะคะเมื่อกี้เราลูดลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะลูดขึ้นเนาะเพื่อกระชับผิวนะคะลูดเบาๆนะคะโดยใช้ฝั่งด้านนี้ของแผ่นกัวซานะคะวางมือแบบนี้แล้วก็ลูดขึ้นอย่างนี้ค่ะเบาๆเลยเบาๆเบาๆนะคะตอนกดน้ำหนักลงอ่ะ ใช้น้ำหนักนิดนึงแต่ว่าเวลาลูดขึ้นเนี่ยเบาๆนะคะเบาๆ10 ครั้ง ขยับมาค่ะ แดงแล้วนะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ขยับมาค่ะ โอเคทีนี้นะคะตรงแผ่นกัวซามันจะมีตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นมนๆตรงนี้นะคะทุกคนตรงนี้จะมีไหปลาร้านะคะเราจะใช้ตรงนี้ขูดเบาๆไปมาแบบนี้นะคะตรงไหปลาร้าของเราพอดีเพราะอะไรคะจะช่วยกระตุ้นให้ ต่อมน้ำเหลืองนะคะทำงานได้ดีแล้วก็จะช่วยแบบเคลียร์ของเสียออกไปนะคะ ขึ้นไปเลยอะ ขึ้นไปถึงหัว ดีมากค่ะ สัก10 ครั้ง อีกด้านหนึ่งนะคะทำเหมือนกัน คือจะไม่ให้ของเสียมันค้างนะคะทุกคนที่เราลูดลงมาอะไรเงี้ยบางทีมันไปค้างอยู่บริเวณแถวๆเนี้ยนะคะก็ จะทำให้บวมได้นะอาการบวมมันจะไม่ดีขึ้นถ้าเราไม่ ทำให้ถูกจุด ต่อมานะคะที่เดิมทุกคนเห็นหลังหูไหมคะ ตรงนี้นะตรงนี้นะคะ ขูดลงขึ้นเบาๆแบบนี้ประมาณยาวประมาณ2 เซนนะคะ สัก10 ครั้ง ดีมากเบาๆนะคะทุกคนเบาๆนะ โอ้โหโล่งเลยค่ะอ่ะมาอีกข้างหนึ่ง ก็ลองไปทำกันดูนะคะง่ายๆนะคะเทคนิคง่ายๆเลย ใครที่แบบปวดคอบ่าไหล่บ่อยๆการกัวซาคือนวดไม่ได้อะการกัวซาก็ตอบโจทย์นะ โอ้โหทุกคน สุดยอดมากค่ะ โอเคเรียบร้อยอ่ะการกัวซาคอแบบนี้นะคะก็ควรทำ3 วันต่อ1 ครั้งนะคะจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะคะเพื่อใน2 วันที่คุณไม่ได้ทำเนี่ยหลังจากทำไปแล้วใน2 วันนะคะก็ช่วยเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันได้มีเวลานะคะปรับสมดุลเคลียร์ของเสียนะคะที่สำคัญนะคะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งหลังที่เรากัวซาหน้าหรือว่าเรากัวซาแบบว่าลำคอหรือตัวนะคะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือการดื่มน้ำเยอะๆค่ะสัก2 แก้วใหญ่ๆนะคะหลังจากที่กัวซาแล้วน้ำเนี่ยจะไปช่วยให้ร่างกายของเราขับของเสียได้ดีขึ้นนำดูนะคะเทคนิคง่ายๆเนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเรากด Subscribe นะคะน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้ส้มไปแล้วสวัสดีค่ะ